ใช้ตั๋วจองที่นั่งชินคันเซ็นก็คือเป็น เจ อาร์ Pass ที่เราไปรับการ์ดมาใส่ตู้เข้าไปแล้วก็กดเลือกต้นทางปลายทาง อันนี้เราจะเลือกกลับจากยูฟูอินวันที่ยี่สิบแปด ถึงกี่โมงก็ได้ <laughs> ที่มีรถอะ ลองดูไหมอะ
ลองดูทุ่มหนึ่ง
เออ ลองดูทุ่มหนึ่ง มันจะขึ้นอันที่แบบดีที่สุดมาให้เราก่อนเนาะ มันเรียงมาให้แล้วแหละว่าอันไหนดีสุด อ่ะ ลองหาจนกว่าจะได้ นี่ไงทุ่มถึงฮากาตะทุ่มครึ่ง เมื่อกี้เราใส่ให้ถึงทุ่มหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวดูที่นั่งนะ
กลืนน้ำลาย <laughs> สะพรึงทุกครั้ง เฮ้ย ค่อนข้างว่าง อย่า เอ้ย ได้ด้วยเพื่อน
แต่ขากลับมันมืดนะยังไงเราก็ไม่เห็นอะไรเท่าไหร่
ว่ะ อ๋อเออว่ะ ใช่ อืม รอนางปริ้นตั๋ว เอาตั๋วมาแลกตั๋วที่ตู้ตั๋ว